อันนี้อ่านว่า แม่ แม่กงไม่ใช่แม่งะนะแม่กง
แม่กง กง กอง กง กงแล้วเนาะกอง กวง เขียง อันนี้กวงกวง กวง เขียง เหลือง เกิ้ง เกิ้งฝาเนาะ กน ที่เจ้ากับไปบ้านเราไปเยี่ยมยาย เจ้าไปบ้านทำไมครับ จะได้ส่ง
อันนี้เป็นการทบทวนที่ท่านที่มาได้มา แจกตัวสะกดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา การสะกดเนี่ยต้องจำไว้ว่า หลักการของการสะกดเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือ ถ้าไม่อยู่ทางหน้าอยู่ทางบนอยู่ทาง หลังตัวสะกดอยู่อยู่ตรงไหน
ลุ่ม
อยู่ตรงลุ่มนี่อย่างนี้ นี่อยู่ทางบนนะอยู่ทางหลัง นะอยู่ทางหน้านะอยู่ทางหน้าตัวสะกดจะอยู่ตรงลุ่มนะ แต่ถ้าหากว่า ไม่อยู่ตรงลุ่มตัวสะกดจะต้องอยู่ทาง ทางหลัง นี่เป็นไม่ ที่เป็นหลักของการสะกดทุกอย่าง นะยกเว้น ยกเว้นตัวที่มีหอน้ำหรือตัวพิเศษต่างๆอันนั้นครับผมว่ากันนะเอาเฉพาะตัวปกติของเปิ้ลจะต้องเป็นอย่างนี้อ่า อ่านก่อนอ่าอ่านพร้อมกันโกง ตัง กิง กี อึง อือ กุงกู เจ แก กอ กวงเกียง เกือ เกิง นี่กี่ตัว อ่าสิบเจ็ดตัว อ่าต่อไปแม่ขน นะแม่ขนเนี่ยเวลาเป็นตัวสะกด เปิ้นเพื่อเอา ตัวหน้าเข้าไปเป็นตัวสะกดโดยตรงนะยกเว้น ยกเว้นตัวคมตัวซ่อนซึ่งเป็นอักษรภาษาบาลีซึ่งเป็นยกเว้นไปละถ้า การใจโดยทั่วไปนั่น ถ้า ไม่นะถ้าไม่อยู่ทางหน้าอยู่ทางหลังอยู่ทางบนอยู่ตรง อยู่ตรงบน ตัวสะกดจะต้องใจ หางอ่าอันนี้หางยัง อ่าหางหน้าต้องเขียนไว้ทาง
ซ้าย
ทางลุ่ม ไว้ทางลุ่มไม่ใช่ทางซ้ายทางขวานะอ่าทางลุ่มแต่การเขียนหางหน้านั่นก็คือ จากขวาไป
ซ้าย
ซ้ายนะอ่าบางท่านว่าเอ๊ะเปิ้นเขียนอย่างนี้ทูกอยนะ อ่าอย่างนี้เนี่ยถูกก็ อันนี้ก็ถูก
มันบ่เคยสวยเนาะ
อีถูกก็ ก็ถูกนะถ้าถ้าหากว่าเขาไปพอเปิดเปิดเขียนในลักษณะอีเนี่ยลักษณะอีก็คือหางหน้านะ หางหน้าบางบางทีของที่ข้าเราเอาหางถือขึ้นเรื่อยไปบางทีผมก็ตั้งหางตะวัดนะตะวัดไปทางหน้านะ ตะวัดไปทางหน้า แต่ถ้าหากว่า ไม่อยู่ทางลุ่มตัวสะกดจะต้องอยู่ทาง ทางหลัง ตัวหน้าเนี่ยเปลี่ยนจากหางเป็นตัว ระ เป็นตัวระ ตัวระนี่ แต่แม่ขน แม่ขนเนี่ย บางทีแปรเปลี่ยนไปตาม ตัวสะกดซึ่งมีความหมายไปที่นั่นนะอย่างเช่นตัวที่มัน เข้าไปในส่วนของบาลีหรือสันสกฤตอย่างเช่นคำว่า ญาณ นะญาณ อ่านี่ญาณ อ่าคนเขียนอย่างนี้นะ หรือ อ่า
ตอนนี้มนต์ติวเตอร์บ้าง
อ่าอย่างนี้เป็นต้น นี่คืออ่าแม่กลเหมือนกัน อันนี้ก็แม่กลนะแต่ว่าหูปสระหูปกัน ตัวสะกดอาจจะแปรเปลี่ยนไปตาม สิ่งที่ มันมันมีอยู่หรือมีความหมายอยู่ อ่ะ อ่าน ฝน การ กิน กินกลืนกลืนกุนกูนเกณฑ์แกนโกนกอนกวน เกียนเตือนเกินอ่านี่คือการการแจกหรือการ จำแนกตัว แต่ละไม้ออกมาแต่แต่ละไม้ออกมา อ่าอย่างคำว่าเกณฑ์เนี่ยนะความหมายของเกณฑ์คืออย่าง อ่ะความหมายของคำว่าเกณฑ์นี่คืออย่าง เกณฑ์อ่า เกณฑ์หรือบังคับหรือขอกันไหมแต่เกณฑ์ แกนเหรอ แกน รู้จักไหมแกนแกนเนี่ยฮะ ตุ๊เจ้านี่แกนนะ ตุ๊เจ้าเนี่ยเวลา เปิ้นนั้นจอมเบ็ดจอมอย่างจะไปใกล้เปิ้น รู้จักไหมเนี่ยนี่เขาหัวเราะเนี่ยรู้จักไหม ไม่รู้จักเลย เออภาษาไทยมันว่าอย่างแกนเนี่ยฮะ ฮะ
แกนแปลว่าคืด
ฮะแกน
แต่มันบ่ได้
ถ้าว่าแกนนี่มันบ้านเขานี่คำแก่เนี่ยโดยมากมันจะแปะเนาะมันก็หู้อยู่เอง คำแก่เป็นภาษาไทยที่ยาก
ไม่ได้
นะ
อัดโชค ไม่ได้
อัดโชคอ่าอับโชคเองเนาะอับโชคเอออับโชคนี่จะว่าเลยแกน ระหว่างแกนกับแกนนี่เหมือนกันก็ แกนคืออย่าง
กวง
อ่ะเออ แกนนี่มูแกนนี่นะเจ็บเจ็บอันมันมันแกนอ่าแกนนี่เจ๊เขียนอย่างนี้ เวลาจะเขียนคำว่าแกน อีน่ะแกนต้องเขียนอีนะ เออแกนนี่อี
แก่เหรอ
แต่ถ้าสั้นก็ไปอ่านว่า
แก่
แก้ แก้
แก่นเข้า
อ่าภาษาไทยมันห้องอย่างแก้นี่
สำลัก
สำลัก แก้ บัจเจแค่นะแค่กับแก้เนี่ยเหมือนกันนะจะไม่เป็นคิดว่าแค่แค่นี่อาฆาตนั่นนะไม่เหมือนกันนะอาจารย์ อันนี้คือ ภาษากำเมืองนะ อย่างคำว่าเกินนะ เกินนี่ถ้าเป็นดัง ถ้าเป็นภาษาไทยนี่ก็คือเลย เนาะเกินนี่มันเลย แต่กำเมืองนี่ก็คือ บันไดอ่าคันได คันได บันไดเนี่ยเราเกิน นี่คือ แม่แม่ขน ลบ เขียนต่อ เอาแห่แม่ บ้านเขานี่บ่ฮู้แล้วบันไดนี่นะคนห้องขั้นไหน อ่าเคยเคยได้ยินบันตาขั้นไหนก็ อ่าบันตาขั้นไหน เดี๋ยวนี้แปลมาเป็น บันท่าบันไดไปละ ขั้นได <laughs> ขั้นไดหมด อ่ะต่อไปแจกแจกแม่ขง